ฮัลโหลสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอบ้านพื้นสักนะคะ ปนไม้รวมนะคะ พื้นสักจะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ นี่นะคะ คือพื้นสัก ยาวหกเมตรนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบเอ็ดนะคะ ยาวหกเมตร มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดแผ่นตรงนี้เลยนะคะ ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้จะเป็นพื้นสักที่ยาวเจ็ดเอ้ยหกเมตรนะคะ ลูกค้านะ หน้าสิบเอ็ดนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ส่วนล็อกกลางนี่จะเป็นไม้รวมนะคะ ลูกค้า ไม้รวมมีอยู่อ่า ห้าหกแผ่นนะคะ ไม้รวมนะคะ ความยาวก็จะอยู่ประมาณ อ่า ห้าเมตร สี่เมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้านะ สี่เมตรห้าสิบความยาวนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นพื้นไม้สักนะคะ อยู่อีกสี่แผ่นนะคะ ลูกค้า พื้นไม้สักจะอยู่ที่ประมาณหน้าเก้านะคะ ลูกค้านะ หน้าแปดหน้าเก้านะคะ สี่แผ่นนะคะ ชุดนี้นะคะ กว้างยาวของหลังนี้อยู่ที่เอ่อ ห้าคูณหกนะคะ ลูกค้านะ ห้าคูณหกนะคะ อ่า ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบตารางเมตรนะคะ ลูกค้า ส่วนเสาจะเป็นไม้สักทั้งหมดคืออ่า สิบเอ็ดต้นนะคะ ลูกค้า ไม้สักหน้าหน้าหน้าห้านะคะ หน้าห้านะคะ อ่ามีทั้งหมดสิบเอ็ดต้นนะคะ ลูกค้า ส่วนหน้าต่างประตูก็จะเป็นไม้สักทั้งหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ จะเป็นไม้สักทั้งหมดเลยเป็นบานเต้านะคะ ลูกค้าบานเต้า เป็นไม้แผ่นเดียวนะคะ นี่นะคะ เป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะสำหรับชุดหน้าต่าง แล้วก็จะมีชุดอ่า บางชุดเลยนะคะ นี่นะคะ สูงสองเมตรนะคะ ลูกค้ามีอยู่ทั้งหมดสามช่องสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนิชาจะพาไปดูรอบๆนะคะ ลูกค้านะ ส่วนฝาค่อนข้างหนานะคะ หน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ ฝาหนาเกือบสองเซนนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ อ่า ได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับหลังนี้เพิงหลังด้วยนะคะ เดี๋ยวนิชาพาไปดูนะ หน้าต่างก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าชุดนะคะ แล้วก็ประตูนะคะ ประตูบานบานคู่นะคะ นี่นะคะ เพิงหลังจะได้เป็นเพิงสังกะสีนะคะ ลูกค้านะ ส่วนตรงนี้ จะเป็น กระเบื้องนะคะ นี่นะคะ พื้นก็จะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ยาวไปนู่นเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ ส่วนเครื่องจะเป็นสักแล้วก็ปนไม้รวมนะคะ ลูกค้าสำหรับหลังนี้นะคะ อันนี้จะได้เป็นบานคู่อย่างนี้นะคะ ประตูบานคู่อย่างนี้นะคะ ลูกค้า นี่นะคะ อ่าเดี๋ยวนิชาจะพาไปชม รอบๆบ้านนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ นี่จะเป็นบานคู่นะคะ บ้านยายนะคะ ไม่มีใครอยู่แล้วยายก็อยู่ อีกหลังหนึ่งแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนฝา นี่นะคะ จะสวยอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ สภาพข้างๆจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คือไม้อะ ไม้ร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาแล้วก็ หน้าต่างนะคะ ลูกค้าหน้าต่างจะเป็น บานเต้าสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนิชาจะพา อ่า ดู แบบภาพรวมนะคะ ลูกค้านะอ่ะดูนี่ก่อน อันนี้จะเป็นประตูซึ่งเป็นแบบ ประตูยาวนะคะเอ้ยผู้ผิดโทษโทษโทษหน้าต่างนะคะ ลูกค้า หน้าต่างชุดยาวนะคะ นี่เป็นบานเต้าทั้งหมดนะคะ เป็นไม้สักบานเต้าสามชุดนะคะ ที่เราให้ดูเมื่อกี้นะคะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะคะ รอบบ้านเรามาดูรอบบ้านก่อน นะคะโอ้โห นี่คือรอบบ้านนะคะ ลูกค้าข้างๆนะคะ นี่เลยนะคะ ยาวๆไปนู่นเลยนะคะสำหรับ ฝาหน้าเจ็ดนะคะ หนา หนาเกือบสองเซนนะคะ ลูกค้า หลังนี้นะคะเรามาดูชมแบบ ข้างหลังก่อนนะคะเรามาดูสภาพดูสภาพ สภาพความงามของข้างหลังจะเป็นอย่างนี้นะลูกค้านี่นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ หลังนี้ เรามาจัด ไปแบบ อ่า รื้อพร้อมส่งนะคะ ลูกค้านะ รายการรื้อพร้อมแต่เพิงนี้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าเพิงตรงนี้ไม่ได้นะคะ ได้เฉพาะในบ้านนะคะ ลูกค้า อืม นี่เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า บ้านหลังเล็กๆที่ลูกค้าต้องการที่แบบ เอาไปปลูกเป็นบ้านสวนนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนี่ยนะคะ ลูกค้าต้องการไปปลูกอ่า เวลาเกษียณเป็นบ้านสวนหรือไม่ก็ <laughs> เป็นบ้านที่อยู่ปกติก็ได้นะคะ ลูกค้านะ แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะสำหรับความสวยงามของพื้นจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ พื้นจะหนาอยู่ที่เออ เป็นพื้นกระเทยนะลูกค้านะคะ หนาเกือบนิ้วนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ หนาเกือบเกือบนิ้วนะคะ นี่นะคะ เป็นพื้นกระเทยนะคะ ลูกค้า มาจัดกันได้เลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ พร้อมส่ง พร้อมส่งหลังนี้ทั้งหลังอย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไป นี่นะคะ ฝาสวยมากเลย นี่นะคะ ฝาเนาะ ฝาสวยๆมาดูใกล้ๆนี่นะคะ เห็นไหมคะ ลวดลายของฝาสวยมากนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลย เรามาจัดไปแบบ พร้อมส่งเนาะพร้อมเป็นพื้นสักด้วยเป็นแบบข้างหลังอย่างเงี้ย ลูกค้าจะเอาไปแบบ ทำบ้านได้แบบสวยๆเลยนะคะ พร้อมส่งนิชาขอแสนสองนะคะ ลูกค้า สำหรับหลังนี้ นะคะ ฝาสักหน้าต่างสักเครื่องสัก ปนไม่รวมนะคะ เครื่องสักปนไม่รวมแล้วก็พื้นก็ปนไม่รวมนิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นสักนะคะ อ่าแสนสองเรา รื้อส่งนะคะ อ่าในพื้นที่ อ่าสามร้อย สามร้อยกิโลก็แล้วกันนะคะ ลูกค้าเพราะว่าหลังเล็กเนาะ รื้อส่งมากๆไม่ไหวนะคะค่าใช้จ่ายสูงมาก สามร้อยนะคะ กิโลนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจ อ่าลักษณะบ้านแบบนี้หลังเล็กๆอย่างนี้นะคะ อาจจะตรงใจลูกค้านะคะ ทักนิชามาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ ลูกค้าขอบคุณค่ะ